พล.อ.ณัฐพลแถลงผลการประชุม GBC ไทยกัมพูชาเห็นพ้องถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบสแกมเมอร์กดหัวใจและไปฟังกันต่อครับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ไทยกัมพูชาครับสมัยพิเศษครั้งที่2จัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซีย23ตุลาคมที่ผ่านมาทางพล.อ.ณัฐพลครับบอกว่าที่ประชุม GBC เนี่ยเห็นพ้องประเด็นความร่วมมือ4ข้อตามที่ทางประเทศไทยเสนอครับ 1. ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้ง 2. การเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล 3. ครับการปราบปรามสแกมเมอร์และ 4 ครับการจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนจังหวัดสระแก้วซึ่งทั้งสองฝ่ายครับเห็นชอบที่จะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจแนวเส้นที่แต่ละฝ่ายเนี่ยอ้างสิทธิ์จากหลักเขตที่ 42 ถึง 47 ครับช่วงบ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้วและฝ่ายไทยเนี่ยจะเริ่มสร้างรั้วชายแดนในบริเวณที่มีความชัดเจนของเส้นแบ่งเขตแดนแล้วพร้อมเรียกร้องให้กัมพูชาครับปฏิบัติตามผลการประชุมอย่างเคร่งครัดเพื่อร่วมกันนำสันติสุขกลับมาสู่ประชาชนทั้งสองประเทศและก็ภูมิภาคอาเซียนและจากผลสำเร็จของการประชุมครั้งนี้ครับไทยและกัมพูชาเตรียมจะลงนามในประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาระหว่างกันในช่วงของการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ประเทศมาเลเซียที่ท่านนายกอนุทินมีกำหนดเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 ตุลาคมนี้เพื่อที่จะร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคมครับเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชาต้องติดตามกันต่อกดติดตามและกดหัวใจให้หน่อย